นกแอร์สวยๆ แต่ไม่รู้ว่ากล้องจะแพนไปได้หรือเปล่า กล้องตากล้องจะสามารถไหม Thank you จบพอดี จบพอดีนะคะ คนสวยๆมาแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะคะ
จากคลิปที่แล้วอาจารย์พาไปที่พุทธคยามาแล้วนะคะ ส่วน อี พี นี้เราจะไปกันที่พระขันธกุฎีบนยอดเขาคิชกูฏซึ่งเป็นที่จำพรรษาและเป็นพื้นที่ใช้สอยบางประการของพุทธองค์ จะสวยงามและทรหดกันแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ
พิมพิสารในเมืองอยู่บนเขา แต่เกิดไฟไหม้บ่อยโยม
มันไม่สวยอะดิที่ตากผ้ามันดูไม่ได้
อันนี้กำแพงเมืองราชคฤห์นะคะ
เกิดไฟไหม้บ่อย ตั้งเมืองอยู่บนเขานี่เกิดไฟไหม้บ่อย
แต่ว่า มันไม่
ดูหักดิ
มันไม่สวยเพราะว่า
หักอย่างนี้มัน
ชาวอินเดียตากผ้ากันเต็มเลย
หักยังไงอะ
แต่กำแพงเนี้ยเก่าแก่กว่าเมืองจีนมากเลยนะคะ
ดูกำแพงเมือง
นี่
ซึ่ง
อันนี้จะเป็นรอยทางเกวียนโบราณนะคะเก่าแก่กว่า
นี่เป็นรอยเกวียนโบราณ
สองพัน กว่าปีนะคะ
เป็นแหล่ง ค้าขาย ระหว่าง ราชคฤห์กับเนี่ยเมืองม้าขืนขม
<laughs> คือผมจริงๆอะตัวเดียวคนสิบคน
เมืองม้าขืนขมเมืองขนมคาชาโยม
<laughs>
ดูขมขืนไม่ยอมม้า
ตลกจริงเลย
เดี๋ยวมาดูขนมคาชา
บอกเออ
กี่กิโลถึงข้างบนอะ
ใช่
ไกลกี่กิโล
กิโลละ
ไม่ใช่เนี่ย
นี่สองกิโลเมตร
สองกิโล
<gasps> My God
ไม่เป็นไรดันไปใช้ใช้ครับ
เดินไป
तीस रुपये पौवा भैया।
เออ
एक मिनट
นี่วิธีการปอกทับทิม
इसको खड़ा हो जाइए ना, दे देते थोड़ा सा काट के उनको देने दीजिए।
ทับทิมสวยมาก
สามร้อยบาทครับ
พี่ติ๊กซื้อเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้นี่จิ้มไหม
โอ้
ช่างหรือยังเท่าไหร่
ช้างยางสองกิโลไม่เป็นไรดูเร็ว
สองกิโลอะไร
กิโลละสามลูกก็บอก
กิโลละสามลูก
นี่หกลูกเหรอ
ดีกว่า หกลูก สองกิโล
สองกิโลเท่าไหร่สองร้อยเหรอ
สามร้อยสามร้อยบาทครับ
สามร้อยรูปี
มาสามร้อยรูปี
กิโลละเจ็ดสิบห้าไม่ใช่หรอ
ใช่ครับ
เออสามร้อยรูปีนี่ไง เดี๋ยวบาทเดี๋ยวรูปีต่างกันเยอะนะ
สามร้อยรูปี
ถึงแล้วค่ะสุดแล้ว
ถึงแล้ว
อีกก้าวเดียว
เย้ ไม่ถึงเกือบตาย
ครับ
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ตอนนี้เราขึ้นมา อยู่บนยอดเขาคิชกูฏแล้วนะคะพิชิตได้เย้ เหนื่อยมากเลยอาจารย์แทบเป็นลมเลยนะคะแต่ก็คือว่าตรงเนี้ย พระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังว่าบนยอดเขาคิชกูฏเนี่ยนะคะเป็นที่ประทับของ องค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะก็เหมือนเหมือนเป็นกุฏิเป็นบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นพื้นที่ใช้สอยของพุทธองค์นะคะแล้วเราก็มากราบ กราบแล้วเราก็สวดมนต์สวดอิติปิโสกันนะคะเรียบร้อยแล้วสวดถวายพุทธองค์นะคะแล้วก็ จะมีลูกน้องเหมือนกันจะมีลิง ตอนนี้ก็ยังกลัวๆอยู่นะคะแต่ว่าเขาเขาไปกันหมดแล้ว สูงมากเลยนะคะแล้วบนบนยอดนูนนะคะกล้องแพนไปเป็นวัดญี่ปุ่นนะคะ จะมีข้างล่างจากตรงนี้เดินเดินลงไปนะคะเดินลงไปข้างล่างจะมีแท่น แท่นเป็นแท่นเขาเรียกอะไรนะแท่นแบบเนี้ยเป็นก้อนอิฐอย่างเงี้ยนะคะจะเป็นแท่นเลยสำหรับ พระเจ้าพิมพิสารที่ทรงม้ามา ทรงม้ามาแล้วก็เปลี่ยนเครื่องทรงณที่ตรงนั้นแล้วท่านก็เสด็จเดินขึ้นมากราบพุทธองค์นะคะเดี๋ยวเราจะไปดูแท่นกัน แต่วันนี้อากาศดีนะคะ ค่ะตรงนี้เราก็ลงมาจากที่ประทับของพุทธองค์ด้านบนแล้วนะคะตรงนี้ที่บอกไว้ว่าจะเป็นแท่น สำหรับพระเจ้าพิมพิสารนี่นะคะ พระองค์จะทรงมาแบบเปลี่ยนเครื่องทรง เปลี่ยนเสื้อผ้าอาภรณ์พวกแก้วแหวนเงินทองนะถอดแล้วก็อาจจะมีทหารมีคนใช้แล้วก็อะไรเงี้ย ไว้ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนชุดแล้วก็เดินเสด็จขึ้นไป กราบนมัสการพุทธองค์ด้านบนนะคะหรือว่าสนทนาธรรมอะไรแบบเนี้ย แต่ว่าในตำนานก็จะมีคนเล่าว่าท่าน ทรงขี่ม้ามา <laughs> แล้วก็เดินต่อมาถึงตรงนี้นะคะ โอเคอยู่นะคะ ตอนขึ้นมาลำบากลำบนมากเลยแต่ตอนลงเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าต้องติดเบรก <laughs> ขึ้นมาเกือบตาย เหนื่อยมากเลยเกือบไม่รอดเนี่ยแต่ขอพุทธองค์ตลอดเลยขอให้ลูกมีแรงขอให้ลูกถึงบนยอดที่พุทธองค์ประทับทรงเคยประทับอะไรแบบนี้นะคะ ก็มาถึงสำเร็จนะคะภูมิใจมากเอาบุญมาฝากทุกคนนะคะ ค่ะนี้เราลงมาถึงถ้ำขององค์พระสารีบุตรแล้วนะคะพระสารีบุตรทรงบรรลุธรรมในที่แห่งนี้นะคะ นี่กล้องแพนไปเลยอยู่ด้านในนะคะอันนี้ ตรงนี้เป็นกุฏิของพระโมคคัลลานะนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนกับพระสารีบุตร ซึ่งเมื่อกี้องค์พระสารีบุตรเราผ่านถ้ำที่อยู่ของของท่านมาแล้วนะคะ แล้วตรงนี้เป็นของพระโมคคัลลาผู้มีฤทธิ์มากนะคะ มีอภิญญาญาณหลายอย่างมาก แล้วก็มีปาฏิหาริย์หลายอย่างมากนะคะ เดี๋ยวน้องแอดมินลองแพนเข้าไปเลย ก็จะเป็นถ้ำแบบมืดๆนะ เราก็ไม่รู้ท่านจะอยู่ยังไงนะ สุดๆเหมือนกันตรงนี้
ปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
นะโมตัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ คุก ของพระเจ้าพิมพิสารนะคะ กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยนี่ดูจากข้างหลังเลยค่ะ นะคะ คุกพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยจริงๆก็มีประวัติอยู่ว่าพระเจ้าพิมพิสารนะคะมีมีลูกชาย นะชื่อพระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งตอนหลังเนี่ยก็คือว่าฆ่าพ่อนะ แบบยึดยึดบัลลังก์โดยที่มีพระเจ้าเทวทัตอายุยงนะพระเจ้าเทวทัตคนที่จะแบบลอบปลงพระชน สัมมาสัมพุทธเจ้าอะค่ะนั่นแหละแล้วก็คือเสียมเสียมเสียมจนสุดท้ายเอาพ่อมาขังไว้ตรงเนี้ย นะแล้วก็พ่อก็อยู่อย่างเนี้ยไม่ให้กินคุ้งไม่ให้กินข้าวเลยอุ้ยสารพัดอย่างที่ทำกับพ่อนะจนตอนหลังคือพ่อตายหนักสุดนี่คือว่า คือพ่อขังมีแค่ช่องเล็กๆอะนะคะแล้วก็มองพุทธองค์ที่อยู่บนเขาแล้วก็เดินจงกรม แล้วพอลูกรู้ใช่ไหม ลูกก็ให้ทหารนะจับแล้วก็ กรีดเท้าพ่อเป็นเส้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 นเนี้ยคือไม่ให้พ่อเดินจงกรมแบบที่ไม่ไม่ให้แล้วเราก็คือไม่ให้พ่อรับรู้เรื่องพุทธองค์อะค่ะกรีดกรีดกรีดจนพ่ออะแบบเกิดทุกขเวทนามากเลยแล้วก็ปิดช่องปิดช่องที่มองพระพุทธองค์อะคือไม่ให้มองอยู่คุกมืดๆอะจนพระเจ้าพิมพิสารสวรรคต อันนี้คือบาปมหันต์เลยนะคะแต่ว่าอันนี้เราก็เลยพา พามาดูสถานที่จริงซึ่งมันก็จะ กว้างมากๆแต่ก็ถามว่าถ้าอยู่คนเดียวกว้างๆแต่มืด
อืม
<laughs> ไม่มีความสุขอย่างนี้มันมันเป็นความทุกข์มหันต์เลยนะคะมันบาปมาก
โอเคเดี๋ยวเพิ่มเติมนิดนึง
ค่ะเดี๋ยวอันนี้พี่เขาจะเพิ่มเติมให้นะคะ
วันที่ พระเจ้าสารสวรรคตนะครับปรากฏว่าลูกชายของ
อ่า
พระเจ้าอชาตศัตรูก็เกิดวันนั้นวันเดียวกัน เลยเป็นปัญหาของราชสำนักว่าจะเอาข่าวดีหรือข่าวร้ายไป ไปแจ้งพระเจ้าอชาตศัตรูก่อนตกลงก็เริ่มจากข่าวดีก่อนว่าลูกชายเกิดนะ พอ พอข่าวลูกชายเกิดไปถึงพระเจ้าอชาตศัตรูปั๊บท่านก็เกิดความปีติยินดี ท่านก็เลยนึกถึงพ่อพ่อเวลาที่เราเกิดมา ท่านก็คงจะปิติยินดีแบบเดียวกับที่เรามีความรู้สึก ท่านก็รีบไปถามข่าวถึงถึงพ่อท่านสำนึกบาปแล้ว
อืม
อันนี้อำมาตย์ก็เลยราชสำนักก็เลย ถวายรายงานว่าสิ้นพระชนม์เหมือนกันวันเดียวกัน
ก็คือได้สัมผัสความเป็นพ่อใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นพ่อพอสัมผัสปั๊บก็รู้สึกว่าโอ้ ความรู้สึกที่เรามีนี่นะ พระเจ้าพิมพิสารคงจะมีแบบเดียวกับที่ตอนที่เราเกิดนะ ปรากฏว่ามันก็กลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะครับเป็นเรื่องเศร้ามากครับ
อืมใช่ <laughs> เศร้าแบบ
<chuckles>
สุดๆนะคะก็
สุด
อันนี้ถ้าใครได้ดู
<chuckles>
YouTube ที่อาจารย์ทำนะจากรายการหรือว่าจากคลิปนี้ค่ะก็คืออันนี้ดูเป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะคะอย่าให้เกิดเรื่องนี้เพราะว่ามันอเวจีรออยู่เลยนะคะไม่อยากให้ทุกคนเป็น
ครับ ครับ แน่นอนเลยครับ
นะคะ <laughs> ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวกล้องตามมาเลย นี่จะชี้จุดให้ดูว่าเขาคิชกูฏอยู่ตรงไหนที่เวลาพระเจ้าพิมพิสารเดินจงกรมอ่ะนู่นกล้องแพนไปเลยอันนู้นคือวัดญี่ปุ่น แล้วถัดไปอีกนิดนึงไปทางนี้นะคะไปทางนี้มองไปทางนี้ทางนี้ จะเป็นเขาคิชกูฏที่พุทธองค์อยู่แล้วเวลาพระเจ้าพิมพิสารเดินจงกรมท่านก็จะมองไปตรงเนี้ยมันจะมีช่องเล็กๆแล้วก็มองออกไป
มีเจดีย์
นี่เจดีย์ญี่ปุ่นนี่นี่นี่เขาคิชกูฏอยู่ตรงนี้
จบแล้ว เดี๋ยวมาดูต่อ อี พี หน้ากันว่าอาจารย์จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ